เราอยู่ในยุคที่ทุกคนออกแบบชีวิตเองได้ทำงานที่ไหนก็ได้สร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัดและเรายังสร้างคุณค่าให้กับทุกคนได้ด้วย ที่ศรีกรุงของเราครับตอบโจทย์ชีวิตให้กับทุกคนได้แน่นอนครับผม สวัสดีครับผมน้าเนยวิโรจน์เกตประยูรนักธุรกิจประกันภัยบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ตำแหน่งรองกรรมการฝ่ายบริหารระดับ Diamond เป็น founder ศรีกรุง VIP ทีมนักธุรกิจประกันภัยมืออาชีพของศรีกรุงครับอาชีพนี้มากกว่าคนขายประกันครับ เราเป็นที่ปรึกษา ประกันภัยแบบครบวงจรสามารถคัดสรรออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดเนี่ยให้ตอบโจทย์ลูกค้าครับและที่มากกว่านั้นครับ เราช่วยคนลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับคนที่สนใจร่วมธุรกิจกับเราศรีกรุงเราสร้างโอกาสสร้างคนสร้างอาชีพให้กับทุกคนและสังคม อาชีพนี้ครับมีคุณค่าครับเราจึงทำ VIP Academy สำนักสอนสร้างอาชีพนายหน้าประกันภัยแบบมืออาชีพครับแต่ก่อนการทำธุรกิจนายหน้าประกันต้องดิ้นรนต้องลองผิดลองถูกเองครับผมเองนะครับก็เสียเวลาครับในการลองผิดลองถูกมาหลายปีครับแต่ปัจจุบันธุรกิจนี้ทำได้ง่ายขึ้นครับเรามีโค้ชพี่เลี้ยงครับคอยสอนคอยบอกในการทำธุรกิจครับและมีระบบครับในการจัดการครับไม่ว่าจะเป็นระบบของศรีกรุงระบบของทีม VIP ทำให้พวกเราเนี่ยทำงานและสำเร็จได้ไวขึ้นใครเข้ามาในองค์กร VIP ยุคนี้ครับถือว่าโชคดีครับบอกเลยครับว่าใครเจอเราเขาโชคดีเรามอบโอกาสนะครับให้กับทุกคนครับวันนี้ศรีกรุง VIP เรามีความพร้อมมากๆที่จะทำให้คนที่จริงจังตั้งใจทำธุรกิจนี้สำเร็จไปอย่างรวดเร็วครับผมคิดว่าคนที่จริงจัง กล้าที่จะเลือกแลกลุยไปกับเราทุกความฝันเป็นจริงได้ที่ศรีกรุงแน่นอนครับในทีม VIP เรามี vision ร่วมกันว่า Two Year Retire หรือลุย2ปี Happy ชั่วโคตรและศรีกรุง VIP ดีขึ้นทุกวันรับรองว่าใครมาร่วมทีมกับเราชีวิตดีขึ้นแน่นอนครับศรีกรุงเรามีระบบสนับสนุนในการทำงานทำเงินอย่างครบครันมีผลิตภัณฑ์แบบครบวงจรมีบริษัทประกันชั้นนำมากกว่า40บริษัทมีแอดมินคอยบริการ600กว่าชีวิตมีสาขากระจายอยู่ทั่วประเทศ และที่มากกว่านั้น ธุรกิจเราทำงานทำเงินได้24ชั่วโมงด้วยระบบออนไลน์ศรีกรุง VIP เรามีความพร้อมทั้งบรรยากาศทีมทั้งพลังบวกทั้งระบบสนับสนุนที่จะคอยผลักดันให้คุณสำเร็จในธุรกิจนี้ได้อย่างรวดเร็วเรามีโค้ชพี่เลี้ยงคอยให้คำปรึกษาแนะแนวทางในการทำธุรกิจอย่างถูกต้องเรามี VIP Academy มี VIP Card มี Center เป็นแหล่งเรียนรู้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ให้ทุกคนสะดวกในการทำธุรกิจมากขึ้น เรามีหลักสูตรในการพัฒนาทีม ผู้นำและการทำออนไลน์ มี bot vision ให้เรียนรู้ได้ 24 ชั่วโมง มีระบบการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสาร ให้ทุกคนไม่พลาดข้อมูลดีๆ และเรามีคู่มือ และสื่อทำการตลาด ให้คุณไปทำงานทำเงินทำธุรกิจได้ทันที เมื่อสมัครสมาชิกกับเราครับ บอกเลยครับว่าศรีกรุง VIP เราครบเครื่องเรื่องการทำธุรกิจ สนใจร่วมทีมทำธุรกิจด้วยกัน หรือซื้อประกันต่างๆ ในโปรโมชั่นพิเศษ ติดต่อทีมศรีกรุง VIP ที่อยู่ทั่วประเทศได้เลยครับ หรือติดต่อผมโดยตรงที่เบอร์โทร 0863685586 หรือ LINE ที่ขึ้นหน้าจอนี้ครับ ทีมศรีกรุง VIP ชีวิตออกแบบได้ ลุย 2 ปี แฮปปี้ชั่วโคตรครับ